ที่เรามองเธออยู่เหรอ
ความรักของเราไหมใช่ไหม
ยังยังไม่รัก
อุ้ย
เธอเธออย่าเพิ่งเตะถ้าถ้าไม่มีแล้วเธอต้องช่วยตัวเองไปก่อนนะ
มีแรงเล่นเลยจะชุ่มช่วย
ไม่ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปสำหรับใครที่สนใจอยากเติมเกม พับจี Mobile อาร์ โอ วี Free Fire Valorant Arena Breakout และเกมอื่นๆอีกมากมาย ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay บริการเติมเกมที่สายเปย์เกมวางใจที่สุดในตอนนี้ การันตีจากผู้ใช้บริการงานจริงมามากกว่า สามแสน คน สะดวก รวดเร็ว พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โปรโมชั่นจัดเต็มพร้อมโค้ดส่วนลดสำหรับคนดูช่อง LookBazChannel อย่าลืมใส่โค้ด แอล โอ โอ เค บี เอส ทุกครั้งที่เติมเพื่อรับส่วนลดเพิ่มด้วยนะคะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้น ฮัลโหลสวัสดีครับพ่อ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ เออว่าไงลูกไม่ได้เจอกันนานเลยนะลูกนะ
โคตรชอบเสียง
เป็นไงบ้างเนี่ยสบายดีไหมมีหนุ่มหรือยังอะเราอะเฮ้อ
เดี๋ยวผมเป็นเด็กผู้ชายครับพ่อ
ฮ่าฮ่า
เอาเลย
ผมจะมีหนุ่มได้ไงพ่อ ผมไม่กินหนมนะ
เฮ้ยไม่กินหนมน้าเหรอ
ผมไม่กินหนมนะ
แหมวันนี้พ่อโดนหนมน้ามาหลายรอบแล้วเนี่ยวันเนี้ย
อุ้ยพอโดนหนุ่มน้ามาเหรอพ่อ
พ่อโดนเข่าหลังตลอดเลยลูกเอ้ยร้องทีละเออเออเออห้าขวบ
รู้สึกติดใจไหมพ่อ
ไม่ได้ติดใจแต่ว่ามันแต่ว่ามันติดลมมาลูก
เด็กผู้ชายชอบกินอะไรครับ
ก็ตอนนี้นะครับทุกคนวันนี้เราอยู่ด้วยกันกับ เดอะพากย์สตอรี่ เราไปลากเขามานะครับ ในไลฟ์สดเขาเล่นอยู่นะครับ เราก็ไปดึงเขามาเลยครับ
เนี่ย
เอาอย่างนี้ดีกว่า
อะไรนะ
เรียกเราเรียกพี่เรียกน้องมันดูห่างเหินเนาะว่าปะ
หืม
เตงเตง
เอาแบบนี้ได้ปะไอสัตว์
ใช่
พ่อ
โอ้โห เอ้ยโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้า
เอาก็มาดิเอาก็มาดิเวย
ไม่ใช่
เธอจ๋า
นี่ อืมอืม
บีกับเบส
โอ้โห
บับครับ
อันเนี้ยคือ
ฮะ
บีบีกับเบ
ระหว่างระหว่างคำว่าสนิทกับปีนเกลียวนี่มันอยู่มันอยู่ใกล้ๆกันนะครับ
มันก็สนิทไปคำนั้น
เราเพิ่งจะได้เล่นด้วยกันครั้งแรกเนาะเราก็ต้องมีแมตช์
อ่าใช่ครับ
เขาเรียกว่าเป็นแมตช์กระชับมิตร
มาใช่
เออ เราต้อง
เธอเขา
ถูกเดี๋ยวเราจะแบบว่าสนิทกันเกินไป
มีการแบบว่า ใช่เราก็ต้องมีแบบระยะห่างกันนิดนึงนะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีคนดูบอกว่าให้เป็นเบฟค่ะ
ใช่ เดี๋ยว ใช่ฮะ
บีค่ะ แล้วก็อะไรพ่อค่ะ
เบฟบี
ที่รัก เตงเตงเธอเหรอ เป็นเธอ
โอ้ย
เธอเป็นเธอกับเขาได้ไหมเป็นเธอกับเขา
<clears throat> ใครอยากได้
ชิว
feel แฟนนะใครอยากได้ feel แฟนครับช่วยกันกดใจทีนะ
เธอเดี๋ยวเขาจะแบกเธอเองนะ โอเคไหม
มาเลยครับเธอ ยังไงเขาก็ฝากเธอแบกด้วยนะ ระวังด้วยนะข้างในเนี่ยมันอันตราย เอ้า เป็นโทษละ
สำหรับวันนี้กูเล่นกูเล่นโหมดนี้แหละแม่งเอ้ยเมโทรมาเล่นไงวะ ไม่ <laughs> ถุงนิ้วมันลื่น เดี๋ยวเราจะเรียกแทนตัวเองกันว่าสรุปเรียกเขากับเธอเก็บปะ
เออ ได้ครับเธอ สู้ๆนะคะ
ได้ค่ะเธอ วันนี้มันสดชื่นจังเลยเว้ย
ลีลาก่อน
เฮ้ย มีคนเหนื่อยนะคะเธอ
เผื่อเกมจบไว
อืม
เธอ เราเราเราอยากไปกับเธอแค่สองคนอ่ะ
อุ้ย
เราออกได้ไหมคะ
โอ้ย
เราออกได้ไหมคะ
ได้ค่ะเธอได้ได้ได้
โอเคค่ะ
กดออกเลยค่ะเธอค่ะ
เราขอโทษด้วยนะคะเพื่อน
君の虜に。
จักรจี้หูตัด เสียงจักรจี้หูแล้วแล้วผมเลยแบบจะเอาคลิปไปตัดใช่ป่ะแต่แต่ดูหน้าผมดิ หน้ากูทองคำมาก ผมจะเอาคลิปไปตัดแต่หน้าทองคำจ้ะ
คนที่หล่อที่สุดเป็นของคุณนะ
โอเคค่ะ มาเลยใครเขินไม่มี คืออยากเล่นเมโทรแหละใช่ไหม
ไม่ก็แค่ไปดูแบบว่ามันมืดดีตรงนั้นน่ะ อยากเข้าไปดูเฉยๆ
เมโทรแหละวันนี้ นี้
เป็ดส้ม
แน่
มันต้องสักทีแล้ว
เป็ด
นี่มัน
ไหม
ส้ม
เป็นการโปรโมทล่วงหน้าหรือเปล่าเนี่ยโปรโมทเมโทร
มั่วหมดแล้ว
ไม่เป็ดส้มมันเลื่อน เราอืม
อ๋อมัน มันลื่นเกินไปใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
อืม
ไม่รู้สึกอยากเล่น พับจี เท่าวันนี้มาก่อนพวกเราชาวเวียดนาม
ชื่อดูแน่นจังครับ
ค่ะ คือน้องอาเนียยังไงล่ะ เธอเล่น พับจี มานานแค่ไหนแล้วไหนพาเราโดดสิ
เนียนดีจังวันนี้
เล่นมาจะครบรอบเจ็ดปีแล้วค่ะเธอ
อุ้ย จริงหรือเปล่าคะเนี่ย
เล่นมานานมาก
โอ้โห
ใช่ใช่ค่ะ
แต่มันจะนานเท่ากับที่เรามองเธออยู่เหรอ
อืม ความรักของเราไหมใช่ไหม
เอ๊ะ ยังยังไม่รัก <laughs>
อุ๊ย อ๋อ <laughs> โทษทีเล่นไวไปหน่อย
รีบอะ รีบจบงานเหรอ รีบจบรีบไปเหรอ
มีหลายที่นะคะเราอะนะ
ได้เลยค่ะเธอ
อาจจะปกป้องใครนะ
อย่าดูแลเขาด้วยนะเขากลัวจังเลยอ่ะ เสียงปืนอ่ะ
อืม
เสียงกะลิกะลี่
แหม
มันเสียงดังจัง
อยากให้เห็นคิวเยอะกว่านะ
ไม่ค่อยได้คิวส่วนมากเราก็ยิงแต่บอทอะค่ะเธอ
อืม
เธออยู่ไหน เราต้องอยู่ด้วยกัน
อ๋อ
เธอตรงนั้นมีเยอะ
โอ้ย เธอขาตรงนี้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 
ค่ะ
ไม่ต้องกลัวค่ะเธอ
โอเคค่ะ อุ้ยอุ้ยปืนเอ้ยเธอเธอระวังตัวด้วยนะคะ
ระวังนะคะระวังนะ ข้างในค่ะข้างใน
ข้างในตรงไหนอะคะ สวยค่ะเธอ เธอเธออุ้ยเก่งเก่งจังเลย
ล่วงค่ะล่วงล่วงล่วง มีคนอีกค่ะเธอระวังนะ
ทำไมเธอเก่งจังเลยคะเนี่ย
ข้างนอกค่ะข้างนอกข้างนอกฝั่งนี้ฝั่งนี้
โอ้โหค่ะ บ้าจริง
บัดซบนี่เราหยุดยิ้มไม่ได้
น่ารักจัง
วิเธอชนะเราอะ
ล่วงค่ะล่วง
เธอก็เก่งจังคะเนี่ย อุ๊ย อุ๊ย เอ้า เธอไม่เป็นไรนะ ถึงเราจะตายเราก็ตายด้วยกันนะคะ เธอ เราจะไปเกิดใหม่ด้วยกัน
ใช่ค่ะเราต้องไปด้วยกัน
ถ้าเธอตายแล้วเรายังไม่ตายเราก็ไม่อยากเล่นหรอก ลงไหนดีคะ เธอเลือกเลย
โอ้ยเอองั้นเขาตามใจเธอเลยค่ะอยากลงไหนคะ
เธอราดเรา
จริงๆเราก็อยากลงใจอะ
อืม
ปลอบใจตัวเอง
อืมได้ค่ะได้ได้ได้ลงลงใจใช่ไหมแบบปลอบใจตัวเอง
โอ้ยเลื่อนนน
เอาอุ้ย ร้องให้จบเลยได้ไหมคะ
อย่างนี้ใช่ไหม
ไม่เล่นละ ขอฟังคุณร้องเพลงให้ฟังได้ไหมคะเธอ
โอ้ยถ้าเกิดว่า อือหือ ว่าฉันไม่ไกลเกินย้อนไปเหนื่อยแทบไม่ไหว ถ้าเหนื่อยก็ยังมีคำตอบนะคะ
ฝากกดติดตามกดใจส้มส่งของขวัญให้ ลูก
อ้าวอ้าวมีคนเขินหรือเปล่ามีคนเขินแล้วหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใครเขินวะ การแสดง
ปักอีกทีครับ
อ๋อ
อันโหลทุกคนอย่าคิดไปเอง
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีอะไรเมื่อกี้เมื่อกี้แค่คันปากเฉย
ไม่มี อ๋อ ไม่อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคค่ะโอเคโอเค
เพราะเราเพิ่งแบบว่า
หรือว่าเขาจะ ไม่ได้ยินแล้วกันนะเมื่อกี้นะแบบใครแบบ อะไรอย่างเงี้ย
ไม่มี เธอหูฝาดหรือเปล่า หูฟังเธอน่าจะเพี้ยนเพียนนะ
อืมอ๋อโอเคโอเค
ใช่ค่ะ
สงสัยเขากินหมูดิบมากเกินไป
ใช่ ระวังหูดับนะคะ
หูฝาดแน่เลย แม่
พูดทีคนสามร้อยกว่าคนถึงกับงอม
ถึงหูจะดับอะแต่ว่า ใจก็เปิดให้ตลอดนะ <laughs>
<laughs>
อ๋อ
อันนี้เอ้ย
แม่ฝุ่นเยอะแล้วกัน
อันนี้คือการแสดงค่ะทุก
มาดึกจัง
เอาของไหมคะ
คน คือการแสดงไม่ใช่เรื่องจริง
ขาดเหลืออะไรไหม
อันนี้มันเป็นคอนเทนต์ เราไม่ได้จีบกันจริงๆ
อ้าว
ทุกคน
อ้าวยืนบล็อก
เบื่อคนเติม
ไม่ต้องไม่
ซะงั้น
กัน ห้าร้อยห้าสิบห้า
ต้องหึงนะคะ ไม่ต้อง
ฮัล
เวียน
หึง
โหล
ฮัลโหล ค่ะค่ะเธอค่ะ
ฮัลโหล
มาแล้วเรามาแล้ว เธอเมื่อกี้เธอดูแลเราเหรอ นี่เธอปกป้องเราเหรออืมน่ารักจริงเลยอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
แสดงดีมากเลย
เมื่อกี้อยากฟังเธอร้องเพลงลงใจหญิงได้ไหมคะ
อืมเพลงลงใจใช่ไหมคะ
ใช่ขอแบบท่อนฮุกก็ได้ท่อนฮุก
อืม ท่อนฮุกมันร้องว่าไงนะช่วยร้องสักท่อนจะได้ไหมคะ
อ้าว ปลอบใจตัว มันร้องยังไงนะคะเธอ
จะ อดทนเมื่อไร ทำไมอยู่ตรงนี้ ถามตัวเองซ้ำๆไม่เข้าใจสักที โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ
ขอเสียงโอ้ยใหม่ได้ไหมคะเมื่อกี้
ทำไม ยังทน โอ้ย
อุ้ยเมื่อกี้มันไม่ใช่แบบนี้
เออ โอ้ยโอ้ย
โอ้โห อันนี้คือร้องร้องเพลงได้รอบเดียวเหรอคะ เสียงเดิมไม่ได้แล้วเหรอ
ทำไมคะชอบเหรอ
ไม่ มันดูแบบว่าเพราะดีค่ะเสียงเมื่อกี้ มันดูมีเสน่ห์ดี
อ๋อเพราะดีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แม่ อยู่กับเธอนี่เขารู้สึกดีจริงอะปกตินี่เพื่อนบอกว่า
อืม
แบบมีให้หมาหอนแถวนี้วะอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย ใครมันพูดอย่างนั้นคะ เธอบอกเราสิ เดี๋ยวเราจะไปเผาบ้านมัน
เออโอ้โห โหดซะด้วยคุณโหดไหม
ได้แล้วค่ะ เราไม่ค่อยถนัดคูณหกกันนี่
ขนาดคูณอะไรอ่ะ
คูณสี่ค่ะ คูณสี่แต่มุกไม่ได้คิด
ได้หรือยังเอ่ย
ได้แล้วค่ะ แต่ว่าอย่างอื่นยังไม่ได้
อ๋ออ๋ออ๋ออุ้ย
แต่คาดว่าน่าจะได้เร็วๆนี้แหละ
เดี๋ยวอะไรนะ อุ้ยได้เร็วๆนี้สรุปได้หรือว่ายังไม่ได้
อะไรนะ หมายถึงว่ายังไม่สโคปได้แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ท้าย
อ๋อ
ขาดท้าย
ถนัดมองคูณครับ
ให้เป็นกัน
เออ มันต้องช่วยกันแบบนี้ มีคำ
อุ้ยมีคนนะคะระวังด้วย
คำคม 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 คำอะไรอะ กูเป็น
คนอยู่
เสียง
อะไร
ไหนนะ
คุ้นๆนะคนนี้
คำคงคำ
ใจเย็นค่อยๆพูด
คำ เขาเรียกว่าอะไรวะคำคงคำคม
จังหวะนี้
ก็ช่วยพิมพ์บอกหน่อย
ตั้งสติก่อนตอนนี้
ก็ช่วย
จังหวะนี้รู้สึกจะมีคนหายนะครับจะมีคนหายนะฮะจังหวะนี้
ก็ช่วยพิมพ์หน่อย
มีคนเบ้าไปแล้วครับ
จะได้เอาไปเล่นกันหนุ่ม
เขาไปจากสารระบบเรียบร้อยแล้วฮะจังหวะนี้
คำคมคำใจ
<coughs> ขอคำคมคนละหนึ่งท่อนดิเดี๋ยวจะเลือกมาใช้
ไม่เจอเลยอ่ะเอาจริงนะ
พี่โกโจ ขอเสียงหล่อๆหน่อยครับ
ยังขาดอยู่เลย
อืมขาดอะไรเหรอ
ขาดคุณ
ขาดอะไรอ่ะ
นี่มันเสียงของโกโจนี่หว่า
อุ้ย <coughs> เดี๋ยวจะช่วยเติมเต็มให้นะครับ
มาเลยค่ะ
กีมีดอกตอ
君の虜になってしまえばきっと。
มาเลยค่ะพี่
มีแรงเล่นละมีแรงเล่นเลยกระชุ่มกระชวย
ไม่ เหมือนกันเลยค่ะวันนี้เราไม่เคยรู้สึกอยากเล่น พับจี นะวันนี้มาก่อนเลยค่ะเธอ
จริงค่ะนี่สินะมันคือพลังบัฟของ พับจีโมบาย
ต้องเอาไปขิงพี่นะนางแล้ว
อุ้ย
เออ
ครับ
หล่อจังอยากเป็นอะไรคะ
แล้วเรา เออใช่ ถามตรงๆเลยนะคะรับงานเอ็นไหม อุ้ยอุ้ย
มีคนมาค่ะเธอมีคนมามีคนมา
อุ้ยอุ้ยนะเรากลัว เธอเธอไปยิงเรียกมันทำไมคะเธอ เธอ เธอ
โอ้ยโอ้ยเสื้อเสื้อ มันเหลือตัวเดียวค่ะเธอต
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปัชุบ
วเดียวแล้วตัวเดียวแล้วตัวเดียวแล้ว สู้ๆค่ะเธอสู้ๆค่ะ นิดเดียวเท่านั้นเธอทำได้มันเจ็บมากมันโดนไฟมันโดนไฟมันโดนไฟที่หน้าร้อนโดนไฟที่หน้าร้อนสวยค่ะเธอสวยมาก
ทำ ทำสุดที่เลิฟแล้วเหรอ
เนี่ยสวยซ้ำดอกด้วยสวยค่ะเธอสวยมากเลยสวยมาก
อืม ทำสุดที่เลิฟแล้วเหรอ
เนี่ย เออ ทำก็ได้ลงคอนะ อยากโดนเหรอ
อืมเบบีรอเราแป๊บนึงนะคะ
นะ
เธอจะให้เราชุบหรือจุบค่ะ
เออเรามีให้เลยเลือก
ว่าไงคะว่าไง
เราจะถามเธอว่าระหว่างชุบกับจุ๊บเธอเธอจะให้เราทำอะไร
อุ้ย
โอ๊ย
งั้นขอจุ๊บก่อนได้ไหมคะ
โอ๊ยโอ๊ยเธอเราเจ็บโอ๊ย
เฮ้ยเธอทำได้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 สวยมากค่ะสวยสวยก็ได้สวยมากนั่นแหละ
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยฮึกเหิม
I'm recalling a teammate.
ไม่มีอะไรทำเธอได้ค่ะ
ฮึกเหิมเว้ย
ไม่มีอะไรทำเธอได้ค่ะเธอ
โอ๊ย
อืมฮึกเหิมไหมค่ะ
Thanks.
เบบีให้กำลังใจดีมากเลยค่ะ
ฮึกเหิมไหม อืมเข้ามาแล้วค่ะเธอเธอเข้ามาแล้ว
มันอยู่ตรงข้างล่างอุ้ยมันยิงมันเธอเธอระวังมันยิงเธอไม่มีชีวิตแล้วนะ
แป๊บเดียวค่ะแป๊บเดียวแป๊บนึงนะคะ อืม เข้ามาแล้วค่ะเธอเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วกัดเขียวกัดเขียวไว้เธอกัดเขียว
ถ้าเธอตายไปอ่ะเราจะอยู่ยังไง เธอมันอยู่ไหน อุ้ยเสียงใครโดดร่ม
อยู่ไหนคะเนี่ย เขาเองค่ะเขาเองเขาเอง อุ้ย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 
โอ้ เฮ้ยอย่าอย่า เธอเธอหลบเธอหลบเธอหลบ
อืมยังค่ะยัง ยัง ยัง
เธอเธออย่าเพิ่งเตะ
ฮึบ ฮึบ
เธออย่าเพิ่งเตะ
อยู่ด้วยกันยัง
เอ้า
ยังข้างล่างค่ะเธอเธอเธอข้างล่างข้างล่างค่ะเธอข้างล่าง
เธอลงไปไหน โอเค เธอมันมาแน่เลย
ระวังค่ะเธอระวังระวังอือ
เธอมันเป็นบินมาแน่เลยอ่ะ
มัน มัน คือมันแบบว่ามันซ้อมเบิงอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ
ซ้อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขา
เธอเอาที่ช่วยตัวเองไปค่ะเธอ
เออ
ถ้าถ้าไม่มีแล้วเธอต้องช่วยตัวเองไปก่อนนะโอเคไหมคะ
ได้ค่ะเธอ เดี๋ยวเขาจะ
เออ
Watch out!
เขาจะช่วยเด็กไปก่อนนะโอเคไหม
ได้ได้ได้เธอเอายาเมื่อกี้มาช่วยตัวเองนะคะ
โอเคค่ะโอเคโอเคเธอขา
อุ้ยเธอมันอยู่บน
เราต้องอ้อม ต้องอ้อมค่ะเธอ
เฮ้ยมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
เขาอ้อมมาแล้วค่ะเฮ้ยมีตัวค่ะเธอ
ตรงไหนเธอไปไหนแล้วอะ
ฟังแปลกนะ
Help!
เอ้า ไม่
เขาหลอกล่อให้กับเธอเขาหลอกล่อให้เธอเธอเข้ามาเลยเธอ
เราตายแน่เลยอะ
คิดว่าเธอไหว เขาสละชีพเพื่อเธอเขาไม่ให้มันรู้ตำแหน่งเธอ
เธอไม่อยู่เราจะอยู่ยังไงอะ
เธอล้มไม่พักเลยนะครับ
ไม่เป็นไรเธอไหวเขาสละชีพเพื่อเธอแล้ว สู้เขานะ เป็นกำลังใจให้ถึงแม้ว่าตัวไม่อยู่แต่ว่า
ได้เลยค่ะ
ฝากเอาไว้ในกายเธอ ให้เธอรัก
ฝากเอาไว้ในกายเธอ
ไออุ่น
เอาเข้ามาในค่ะเข้ามาในกายเลยค่ะ
ฝากเอาไว้แล้วกับเธอสู้เขาเธอไหวเธอไหว
สู้เว้ย สู้เว้ย
ฟิลแฟนเปล่านี้
โอ้
เราได้ยินแบบนี้เราก็
สู้ได้อยู่แล้ว
จะเอาชัยชนะมาให้เธอเราจะพยายามเต็มที่เลยนะคะเธอ
เอาไก่มาฝากใช่ไหมคะเธอ ถูก เยี่ยมค่ะเธอ เขารู้ว่าเธอไหว
เฮ้ยเหมือนมันอยู่บนหรอ
สู้เขา
เธอมันอยู่ข้างหน้า
มันอยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างเทิง เอาแล้วไง ยาพอไหมคะ พอแหละ มันอยู่ข้างล่างเธอมันระเบิด
ว้า เราไม่มีเธอเราก็ไม่อยากเล่นแล้วอะ
อุ้ย
เราเริ่มใหม่ดีกว่า
ตอนหน้าเขาจะอยู่แบบนานๆนะคะ
โอเคค่ะเบบี
เขาติดเล่นเกินไปน่ะ
ไม่เป็นไรสำหรับเธอเราให้โอกาส
เฮ้ยคิวได้เยอะกว่าด้วยถือว่าแบกอยู่
เอ้ยกูคิวตัวเดียวได้ไงวะ
หวานเจี๊ยบ
เดี๋ยวกูตาฝาดป่ะนี่ผมไม่ได้ยิงใครเลยเหรออะไรวะ